สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำแกงเห็ดตุ๊กแกนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เหยาะน้ำปลานิดนึง คือหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็เห็ดตุ๊กแกเป็นเห็ดที่ขึ้นตามขอนไม้ยางที่เขาโค่นต้นแล้วอะค่ะ ขึ้นตามขอนไม้นะคะ แถวบ้านก็จะงอกตามขอนไม้ยางค่ะ ลักษณะก็คงจะเหมือนกับ เท้าหรือมือของตุ๊กแกนะคะ ก็เลยเรียกว่าเห็ดตุ๊กแกค่ะ เป็นเห็ดที่เอามาแกงแล้วอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเมนูโปรด อีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ ก็คือเห็ดตุ๊กแกนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงโคนของมันก็จะมีลักษณะดำๆ เพราะว่ามันติดกับขอนไม้นะคะ เราต้องนำมาตัดโคนออกก่อนค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าโคนมันจะมีติดแข็งๆ แล้วก็มีเศษไม้อยู่ เราก็เอาตัดออกนะคะ นอกจากมีเศษไม้แล้วก็มีเศษดินด้วย เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาล้าง เห็ดตุ๊กแกที่เห็นวันนี้คือ ครึ่งกิโลค่ะ แถวบ้านขายกิโลละ 400 ถึง 500 บาทเลยนะคะ ก็ที่การล้างก็คือจะล้างถึง 7-8 รอบเลยค่ะ เพราะว่า มันมีเศษ ไม้แล้วก็เศษดินเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่ามันมีเยอะแค่ไหน นี่นะคะก็คือเราก็จะนำมา กรองด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นการล้าง รอบแรกเห็นไหมคะ เศษดินเศษ ไม้เยอะมาก ก็คือจะล้างทั้งหมด7รอบ ถ้าเราล้างไม่สะอาดเนี่ย เวลาทานไปมันก็จะแกรบๆเหมือนเศษหินเศษดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นรอบที่7แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ ทุกคนดูว่ารอบสุดท้ายก็คือสะอาดแล้วค่ะ เวลาที่เราล้างเนี่ยเราก็จะบีบเห็ดด้วยนะคะ เพื่อให้น้ำมันออกจากเห็ดค่ะ นี่นะคะ รอบที่7แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผงมันจะเยอะไหม ก็รอบที่7เสร็จผงไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะตำน้ำพริกแกงนะคะ น้ำพริกแกงที่ใช้วันนี้ประมาณ2ขีดครึ่งนะคะ ก็จะเผ็ดพอดีเพราะว่าเห็ดที่เราจะนำมาแกงวันนี้ทั้งหมดครึ่งกิโลค่ะ เมื่อน้ำพริกแกงแหลกแล้วเนี่ย เราก็จะตักออกแบ่ง ประมาณ3ส่วนนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เหลือในครกหน่อยนึง เพราะว่าเราจะตำเห็ดลงไปคลุกเคล้าในครกค่ะ คือด้วยความที่ว่าเห็ดตุ๊กแกเยอะแล้วก็ ครกมันไม่พอนะคะ เราก็จะตำ3รอบนะคะ คือเราไม่ได้ตำจนแรงจนละเอียดนะคะ เราตำ เบาๆนะคะ เพื่อให้น้ำพริกแกงเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดนะคะ ก็ไม่ได้ ตำว่าจะต้องแบบเข้ากันดีอะไรขนาดนั้นนะคะตำสักพักหนึ่งก็ตักออกค่ะ ค่ะ ก็ตำให้เข้ากันประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตักใส่กระทะเลย ค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปประมาณ3รอบนะคะ จนกว่าเห็ดจะหมดค่ะ เมื่อตำเห็ดคลุกเคล้าเข้ากับน้ำพริกแกงจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ กระทะไปตั้งไฟค่ะ แต่ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะ เราก็จะเตรียมผักที่เราจะใส่ไปนะคะ ก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ แล้วก็ ใบ ยี่หร่าซอยค่ะ ใบยี่หร่าก็จะซอยหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่อยู่ในชามก็คือใบกะเพราที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเปิดไฟกลางแล้วก็จะ ผัดแกงนะคะ ไปสักพักหนึ่งเพื่อให้เห็ดนั้นสุกก่อนค่ะ เมื่อผัดไปสักพักหนึ่งเห็ดเริ่มสุกแล้วเราก็จะปรุงรสกันนะคะ ก็จะมีผงนัวผงปรุงรสใครจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะเติม น้ำปลา1ทัพพีค่ะ ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ชิมรสชาตินะคะ ถ้าจืดก็เติมแล้วเราก็จะ ใส่ไข่ลงไป4ลูกนะคะ นำมาตี เมื่อตีไข่เข้ากันแล้วก็จะนำมาใส่ไปในแกงเลยค่ะ การใส่ไข่ก็จะทำให้แกงมัน อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นการแกงมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ แถวบ้านเขาก็จะแกงแบบนี้กันค่ะ แล้วเราก็จะผัด ให้เข้ากันนะคะ คือเมื่อเราใส่ไข่แล้วเนี่ย แกงก็อาจจะยังไม่แห้งนะคะ เราจะผัด แกงไปจนแกงแห้งในระดับหนึ่งเลยค่ะ เมื่อเราคนแล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่งอะค่ะ แกงเริ่มมีความแห้งได้ที่ในระดับที่เราพึงพอใจแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักที่เราซอยเราเตรียมไว้เลยค่ะ ก็มีใบมะกรูด ซอยใบโหระพา ใบกะเพราค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ก็เวลารับประทานนะคะ เราจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เหยาะน้ำปลาแล้วก็คลุกเคล้ามันจะเป็นแกงที่มีความเผ็ดระดับหนึ่งเลยนะคะ เวลาทานไปก็ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะคะ แล้วก็รสชาติของเห็ดตุ๊กแกนี่ก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ